สวัสดีทุกคน วันนี้พาเยี่ยมชมสวนเห็ด ที่บ้าน ตอนนี้เย็นแล้ว เอ่อ ก้อนเห็ด เต็มไปหมดเลยยังเยอะอยู่ คนงานกลับไปแล้ว กำลังจะเรียงแล้วก็นับ หลังจากที่ เอ่อ ช่วยกันทำงานสามคนวันนี้ คนงานด้วย aof ด้วย คนงานสองคน aof จากเมื่อเช้าช่วยกัน นึ่งก้อนเห็ด ประมาณพันสามร้อยก้อน ก็แล้วก็ย้ายก้อนเข้าห้อง พร้อมต่อเชื้อเห็ด อันนู้นมีตัวอะไรอยู่บนก้อนเห็ดอยู่บนโรงเห็ด อันนี้เป็นบริเวณ บริเวณบ้าน นี่เป็นฟาร์มเห็ด ฟาร์มเห็ดเละไปหมดเลย เดี๋ยวกำลังจะเก็บ จะเก็บแล้ว อันนี้ อันนี้ก็ เป็นตู้นึ่ง อันนี้เป็นตู้นึ่ง ตู้นึ่งกำลังนึ่งอยู่ นึ่งอยู่แล้วนี่ห้องนี้ ห้องนี้เป็นห้อง เตรียมต่อเชื้อ ในนี้ก็พันกว่าก้อน ประมาณพันสามร้อยก้อน ตอนนี้หน้ามันมาก เหนื่อย แต่ก็มีความสุข กับสิ่งที่ตัวเองทำ สนุกกับสิ่งที่ตัวเองทำ สนุกกับชีวิต ในเมื่อเราเลือกทางเดินนี้แล้ว เราก็ต้องทำมันต่อไป อยู่กับธรรมชาติ อากาศดีที่บ้าน อันนี้ไว้พรุ่งนี้นะคะ เอาไว้ ทำก้อนเห็ด อันนู้นเป็นโรงบ่ม อันนู้นเป็นโรงบ่มใหญ่ อ่า มีอุปกรณ์นะคะ นี่ รถประจำตำแหน่งของคนงาน อันนี้ นี่เป็นโรงบ่มใหญ่ โรงบ่มที่บ้าน อันนี้เป็นถังพักน้ำ โรงเห็ด มีอยู่สี่โรงเรือน ห้าโรงเรือน มีอยู่ห้าโรงเรือนนะคะ ตอนนี้พาเข้าไปดูนิดนึงก้อนเห็ดยังไม่เยอะ พอขายไปหมดเลย อันนี้เป็นคนญี่ปุ่น มืดแล้ว เดี๋ยวต้องรดน้ำเห็ด นะคะ ตอนนี้ นี่คือเห็ดเป๋าฮื้อ เป๋าฮื้อโคน นี่เป็นเป๋าฮื้อโคนนะคะ เพิ่งออกอากาศดี ฝนตกมันก็เลยออกมาให้ ทำเห็ดต้อง ต้องรู้ใจเห็ดนิดนึงนะคะ เพราะว่าเห็ดเขา เอ่อ หัวใจของเขาคือ เอ่อ อุณหภูมิ ความชื้น อากาศถ่ายเทสะดวก ถ้าเกิดเราทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ ให้รู้ใจเขา เหมือนเรารู้ใจเขา เหมือน เอ่อ ทำในสิ่งที่ เราทำอะไรเราเข้าใจ เราก็สามารถจะประสบความสำเร็จและอยู่กับเขาได้อย่างสบายใจ อ๊อฟทำมาแล้วตอนนี้สี่จะห้าปีแล้ว นะคะ ก็ โรงเรือนก็ตามสภาพปรับเปลี่ยน ตามกำลังของคนตัวเล็กๆ ผู้หญิงตัวเล็กๆ แต่สู้ สู้บ้านยังมีร่องรอยของน้ำท่วมอยู่เลย นะคะ นี่ ตัวดำๆตัวเล็กๆ เอกลักษณ์ เอกลักษณ์ของเอซิตี้ นะคะ นี่เป็นที่ทำงานที่ทำงาน ที่ทำงานของอ๊อฟเองนี่ เห็ดแล้วนู่นต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้ใหญ่ตัวนู่นที่บ้านก็คือ ที่มีรังนกกระจาบ รังนกกระจาบตอนนี้สิบสามรังแล้ว มันน่ารักมากตื่นมาพร้อมกับเสียงนก เสียงนกเสียงกา กับผู้หญิง ตัวดำๆตัวเล็กๆแต่ว่า สู้ขาดใจ เพียง สู้จริงๆเนาะ คนงาน กลับไปแล้ว ต่อไปก็จะทำงานแล้ว เขินไม่เคยทำอย่างนี้มาก่อนเลย บอกตามตรง บอกตรง บอกตรงมืดพอดี ก็ เปิดไฟนิดนึง ไอ้นี่ อ่า อันนี้อยู่กับก้อนเห็ด ก้อนเห็ด เย้ มีความสุขอันนี้เป็นเครื่องผสม เครื่องผสมอำนวยความสะดวก ช่วยให้ทำงานคล่องตัว แล้วก็อุปกรณ์เละไปหมดเลย เดี๋ยวจะต้องจัดการ คนงานทำงานแล้วก็ไป ออฟก็ต้องดูความเรียบร้อยทุกสิ่งอย่างตอนนี้ นะคะ เดี๋ยววันหน้ามาพูดกันต่ออธิบายกันต่อ มีความสุขกันทุกวันอย่าลืมนะคะ